การตอบสนองต่อสิ่งเร้า อุณหภูมิ ความชื้น และการสัมผัส น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับการตอบสนองต่ออุณหภูมิ ความชื้น และการสัมผัส ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเจมส์ได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่เกษตรกรเหมือนเดิม พี่เขาจะมาให้ความรู้ต่อจากครั้งที่แล้ว ในเรื่องของการตอบสนองต่ออุณหภูมิ ความชื้นและการสัมผัสครับ
สวัสดีเจมส์คงยังไม่ลืมใช่ไหมเรื่องการตอบสนองต่อแสงและเสียงน่ะ
ครับ
ดีมากถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนเรื่องปัจจัยการตอบสนองของพืชตัวต่อไปกันดีกว่านะกับการตอบสนองของพืชต่ออุณหภูมิ การตอบสนองต่ออุณหภูมิเป็นการตอบสนองของพืชต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นการเปลี่ยนสีของดอกพุดตาลตอนเช้าสู่ตอนสายและกระทั่งตอนเย็น นอกจากนี้พืชยังมีการปรับตัวให้อยู่รอดตามสภาพภูมิอากาศอีกด้วยโดยชนิดของพืชตามระดับความสูงของภูเขานั้นแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองต่ออุณหภูมิได้ชัดเจนเช่นภูเขาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเริ่มจากบริเวณเชิงเขาซึ่งสภาพดินค่อนข้างแห้งแล้ง ที่ความสูงประมาณ 900 เมตร อากาศจะค่อนข้างเย็นกว่าบริเวณเชิงเขา สภาพป่าจึงเปลี่ยนไปเป็นป่าดิบแล้ง ซึ่งประกอบด้วยไม้สูงใหญ่จำพวกไม้ยาง กระบกขึ้นปกคลุมพื้นดิน เมื่อขึ้นสู่ระดับ 1,000 เมตร สภาพอากาศค่อนข้างเย็น ป่าส่วนใหญ่เป็นป่าดิบเขา ต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นพวกชอบอากาศเย็น มีความชื้นสูง เช่นจำปีป่าที่เป็นพืชต้นไม่สูงใหญ่นัก
พอขึ้นบนยอดเขาซึ่งสูงประมาณ 1,200 เมตรขึ้นไป อากาศเย็นตลอดปี สภาพป่าจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นสน เช่น สนสองใบ นางพญาเสือโคร่ง เป็นต้น
ต่อมาการตอบสนองของพืชต่อความชื้น ความชื้นเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต นั่นคือน้ำ พืชจะเจริญเติบโตและยื่นรากของพืชเข้าไปหาดินส่วนที่มีความชื้น นอกจากนี้การตอบสนองของพืชต่อปริมาณน้ำสังเกตได้จากพืชที่เจริญเติบโตในบริเวณที่แห้งแล้ง เช่น พืชในทะเลทรายซึ่งบริเวณทะเลทรายในแต่ละปีจะมีฝนตกเฉลี่ยน้อยกว่า 250 มิลลิเมตรต่อปี ดังนั้นพืชที่ขึ้นในทะเลทรายจะต้องมีการปรับตัวเพื่อตอบสนองต่อปริมาณน้ำที่มีน้อย จะมีพืชบางชนิดลดขนาดของใบหรือเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของหนามเพื่อลดการสูญเสียน้ำ เช่นกระบองเพชร การตอบสนองอย่างสุดท้ายได้แก่การตอบสนองต่อการสัมผัส เป็นการตอบสนองของพืชต่อการสัมผัส ซึ่งเกิดจากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปสัมผัสโดนส่วนต่างๆของพืช จากนั้นพืชจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบ การตอบสนองต่อการสัมผัสของพืชมีหลายรูปแบบ เช่น ใบไมยราบเมื่อถูกสัมผัส ใบจะหุบเนื่องจากที่โคนของใบมีต่อมรับสัมผัส เมื่อถูกกระตุ้นจะส่งความรู้สึกไปยังใบทำให้ใบหุบได้ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เมื่อแมลงตกลงไป ฝาใบจะปิดทันที ต้นกาบหอยแครง เมื่อแมลงมาสัมผัสในส่วนของใบที่มีลักษณะคล้ายฝา ฝานั้นจะถูกปิดเข้าหากันทำให้แมลงไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ ต้นหยาดน้ำค้าง เมื่อมีแมลงมาเกาะ มันจะม้วนตัวรัดเหยื่อ แล้วค่อยๆย่อยและดูดซึมสารอาหารจากตัวเหยื่อทีละนิด เป็นยังไงบ้างเจมส์ทีนี้เราก็เรียนรู้ครบทุกปัจจัยแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ายังมีอะไรให้ผมเรียนรู้อีกมากเลยครับ
ใช่แล้วล่ะ ธรรมชาตินะยังมีสิ่งที่น่าศึกษาอีกมากนะ สรุปเนื้อหาในวันนี้กันดีกว่า
ครับ
การตอบสนองของพืชต่ออุณหภูมิ คือเมื่อมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไป พืชจะมีการตอบสนองต่างๆกัน เช่น การเปลี่ยนสีของดอกพุดตาล การตอบสนองของพืชต่อความชื้น โดยพืชจะเจริญไปสู่ทิศทางที่ดินมีความชื้นมากกว่า และการตอบสนองของพืชต่อการสัมผัส จะส่งผลให้พืชเกิดการหุบใบของต้นไมยราบ หรือเกิดการตอบสนองในลักษณะปิดฝาของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง และต้นกาบหอยแครง หรือม้วนเข้าแบบต้นหยาดน้ำค้าง
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ คราวหน้าพบกันในเรื่องการตอบสนองของพืชต่อสิ่งแวดล้อมภายนอก วันนี้สวัสดีครับ